ครับ สวัสดีครับ วันนี้กับ sale ตั้มนะครับผม sale ตั้มพามาดูตัว Toyota revo สีส้มนะครับผมคุณลูกค้า เป็นตัว Smart Cab รถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว J Plus นะครับผมคุณลูกค้า คันนี้ สีส้มมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผมคุณลูกค้าครับ สีส้มมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ จะบอกลูกค้าไว้นะครับผมรถยนต์เป็นสีขาวแล้วก็มาให้โรงงานพ่นเป็นสีส้มให้ก็เลยลงตั้งแต่ป้ายแดงว่าเป็นสีส้มเลยนะครับถ้าสนใจไว้ใช้งานสักคันครับผมคุณลูกค้า ตอนนี้มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ แต่คันนี้ sale ตั้มแนะนำนะครับผมเดี๋ยว sale ตั้มรีวิวให้สักคันนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ ราคาเดี๋ยว sale ตั้มลงไว้ในคลิปนะครับผมคุณลูกค้า คันนี้เรียกมาอยู่ที่เจ็ดหมื่นนะครับ ราคา sale ตั้มลงไว้ใต้คลิปนะครับพอดี sale ตั้มลืมราคาเหมือนกันครับผมคุณรถยนต์เพิ่งเข้านะครับใส่แคลิบอยสวยๆเลยเป็นตัว J Plus นะครับผมคุณลูกค้ารถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยว sale ตั้มพาดูเล่มนะครับรถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคุณลูกค้าจดปี หกสิบ นะครับรถยนต์เป็นสีส้มตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผมคุณลูกค้ารถยนต์อาคเนย์แคปิตอลตรวจสอบประวัติได้ทุกคันนะครับถ้าสนใจติดต่อกับ sale ตั้มได้เลยคันนี้เงียบๆสวยๆครับผมคุณลูกค้าขอบคุณครับสวัสดีครับ